แต่งตาด้วย palette ตาสี่ช่องได้แต่ลุคเดิมๆจริงไหม เดี๋ยววันนี้เรามาลองกัน วันนี้เซใช้ Eyeshadow Palette จาก merrezca Palette เบอร์หนึ่งเม็ดสีน้องเขาชัดมากๆเลยนะครับ แต่นิดเดียวก็ขึ้นมาเลย อันนี้จะเป็น swatch ทั้ง สี่ สีนะครับ มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer และ glitter ในตลับเดียว มาเริ่ม create ลุคแรกกันเลยครับ ลุคแรกเซใช้สีเนื้อ matte ที่อ่อนที่สุดใน palette มาทาให้ทั่วเปลือกตา เนื้อน้องเขานุ่มเกลี่ยง่ายไม่เป็นก้อน ใช้สีเดิมมาทาตรงโคนขนตาล่างด้วย จากนั้นเซใช้เนื้อ glitter ของเขามาทาตรงบริเวณกลางตา เห็นไหมครับว่าเนื้อ glitter ของเขาชัดมากๆ finish ลุคแรกก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เป็นลุคเบาๆแต่ดูไม่จืด เพราะว่าเม็ดสีน้องเขาชัดมากๆ มาต่อกันที่ลุคสองกันครับ เซใช้สีน้ำตาลเข้มทาไปตรงหัวมุมตาแล้วก็หางตา จากนั้นก็ใช้สีน้ำตาลเข้มอันเดิมมาทาตรงโคนขนตาล่าง เกลี่ยออกให้มันเป็นเส้นๆ แล้วก็มาทำ dolly eye ด้วย finish ลุคสองก็จะออกมาแบบประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับว่าตาลุคสองจะดูเข้มกว่าตาลุคแรก มาต่อกันที่ลุคสามกันเลย ลุคที่สามเซอยากให้ดูเป็นสายฝอ เซจะใช้สีน้ำตาลเข้มผสมสีน้ำตาลอ่อนเกลี่ยให้ทั่วหางตา จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มเจาะบล็อกตรงหางตา ใช้สีน้ำตาลเข้มอันเดิมทาให้ทั่วโคนขนตาล่าง จากนั้นเติม shimmer สีทองแดงให้ทั่วเปลือกตาบน พอติดขนตาเขียนอายไลเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วลุคสามก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับว่าแค่เปลี่ยนวิธีแต่งตาหน้าก็ดูฝอขึ้นมาเลย มาต่อกันที่ลุคสุดท้ายกันครับ ลุคสุดท้ายเซใช้สีน้ำตาลอ่อนทาไปให้ทั่วหางตา จากนั้นค่อยๆเกลี่ยเข้ามาทางหัวตา ใช้สีน้ำตาลเข้มทาไปทั่วโคนขนตาล่าง จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มอันเดิมมาทาหางตาบน เจาะบล็อกให้น้องเขาเข้มขึ้น แล้วก็มาคัด second line จากนั้นใช้แป้งผสมรองพื้น มาเก็บรายละเอียดช่วงบริเวณหัวตา แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ติดขนตาปลอม finish ลุคที่สี่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ลุคที่สี่ก็จะยังคงความสายฝออยู่นะครับ แค่หนึ่ง palette สี่สี สามารถแต่งได้เยอะมากจนคิดว่าคลิปอาจจะยาวเกินไป ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ